Hello students, my name is Panisa Kerak. I haven't seen you for a while. สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อปานิสาเคหรักษ์นะคะ หลายๆคนก็รู้จักครูกันแล้วเนาะ ก็ครูก็ไม่ได้เจอกับพวกเรานานมากเลยพอเป็นสักพักแล้วแหละ ก็วันนี้คุณครูก็มาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ชาวประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนพวกเราเรื่อง My Classroom แปลเป็นไทยก็คือห้องเรียนชั้นเรียนของฉันนะคะ เป็นบทที่สามนะคะ เป็นเรื่องในบทที่สามในหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ New Express นะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าบทที่สามเรื่อง My Classroom เนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะค่ะสำหรับเนื้อหาบทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนเราเรื่องคำศัพท์ Things in the class หรือแปลเป็นไทยก็คือสิ่งของในห้องเรียนนั่นเอง วันนี้คุณครูก็จะมาสอนพวกเราว่า เอ๊ะ ในห้องเรียนที่พวกเราเคยนั่งอยู่เนี่ย มีสิ่งของอะไรบ้าง และสิ่งของนั้นๆเนี่ย พูด สะกด เขียนยังไงในภาษาอังกฤษนะคะ ก็ครูก็จะมาสอนพวกเราเนาะ ก็ใครที่อยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับคำศัพท์นะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่ากระดานดำ สะกดพร้อมๆกันนะคะ B L A C K B O A R D อ่านว่า blackboard blackboard แปลว่ากระดานดำค่ะ คำที่สองหนังสือ B O O K อ่านว่า book book แปลว่าหนังสือค่ะ คำที่สามปากกา P E N pen pen แปลว่าปากกาค่ะ คำที่สี่ดินสอ P E N C I L pencil pencil แปลว่าดินสอค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ blackboard blackboard กระดานดำค่ะ book book หนังสือ pen pen ปากกา pencil pencil ดินสอค่ะ ต่อนะคะคำที่ห้าเนาะอ่ะคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ สะกดพร้อมกันค่ะ C O M P U T E R อ่านว่า computer computer แปลว่าคอมพิวเตอร์ค่ะคำต่อไปนะคะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานก็คือโต๊ะเรียนที่เรานั่งอยู่เนี่ย สะกดพร้อมกันค่ะ D E S K D E S K อ่านว่า desk desk แปลว่าโต๊ะทำงานค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เก้าอี้ C H A I R C H A I R อ่านว่า chair chair เราไม่พูดว่าแชร์แชร์แชร์นะคะเด็กๆ เราต้องมีเสียง R ลงท้ายด้วยนะคะ chair chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าสมุด N O T E B O O K อ่านว่า notebook notebook แปลว่าสมุดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ กระเป๋าดินสอ กระเป๋าดินสอนะคะเด็กๆ สะกดพร้อมกันค่ะ P E N C I L C A S E อ่านว่า pencil case pencil case แปลว่ากระเป๋าดินสอค่ะ เด็กๆ คุ้นๆคำว่า case ไหมคะคำว่า case คำว่า case คำนี้เป็นคำเดียวกับคำว่า case โทรศัพท์ที่พวกเราเคยเรียกกันนะคะ อ่ะ คราวนี้ให้เด็กๆจำง่ายๆเลย pencil case ก็คือเคสของดินสอ ก็คือกระเป๋าดินสอนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำว่ายางลบนะคะ ภาษาอังกฤษสะกดว่า E R A S E R อ่านว่า eraser eraser แปลว่ายางลบค่ะ ต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ สะกดนะคะ R U L E R อ่านว่า ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัดค่ะ ค่ะคำต่อไปค่ะ กระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียน สะกดค่ะ S C H O O L B A G school bag school bag แปลว่ากระเป๋านักเรียนค่ะ school แปลว่าโรงเรียน bag แปลว่ากระเป๋ารวมๆกันก็คือกระเป๋าอะไรโรงเรียนก็คือกระเป๋าของนักเรียนนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็มาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ Let's do the exercise. ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะก็จะมีรูปภาพให้นะคะ เป็นรูปคำศัพท์ แปด รูปที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์ให้เราด้านล่างนะคะ ก็ให้เราลองใส่ดูนะคะว่าคำศัพท์ด้านล่างเนี่ยคำนั้นๆ ตรงกับรูปภาพหมายเลขอะไรนะคะอ่ะคำศัพท์มีอะไรบ้างมาลองอ่านทวนกันก่อนเนาะอ่ะเริ่มจากด้านซ้ายข้างบนนะคะ ไปทางขวามือนะคะคำแรก pencil แปลว่าอะไรไม่รู้ยังไม่บอกนะคะคำต่อไปอ่านว่า pencil case คำที่สามอ่านว่า chair คำที่สี่อ่านว่า computer ต่อมานะคะด้านล่างเริ่มจากซ้ายนะคะคำที่ห้า desk คำที่หก eraser คำที่เจ็ด school bag แล้วก็คำสุดท้ายอ่านว่า blackboard อ่าเอาละค่ะ มาลองทำกันเลยเนาะทำไปพร้อมๆกัน คำแรกนะคะจากซ้ายมือ pencil pencil อ่า หมายเลขอะไรดีคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอืมใครว่าหมายเลขหนึ่งยกมือ หมายเลขสองยกมือ หมายเลขสามยกมือ หมายเลขสี่ปุ๊บ หมายเลขแปด <laughs> อ่ะก็คือคำตอบนะคะก็คือหมายเลขแปดเนาะ หมายเลขแปดอ่ะ ต่อไปนะคะ pencil case pencil case หมายเลขอะไรดีคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอบดังๆพร้อมกันในใจเลยค่ะ หมายเลขสี่ very good ต่อไปค่ะ chair chair คำที่ครูปาเน้นมากๆเลยว่าไม่พูดว่าแชร์แชร์แชร์ให้พูดว่า chair อ่ะคำไหนดีคะห้า หก เจ็ด แปด สี่ สาม สอง หนึ่งคำที่ รูปที่ รูปที่ อ่า รูปที่สาม well done ไปต่อนะคะคำที่สี่ computer อ่าคำนี้แทบจะไม่ต้องบอกเลย ใครตอบผิดนี่ครูปาให้เคกหัวตัวเองทีหนึ่งเลยนะคะ พูดดังๆในใจเลยรูปที่หนึ่งนั่นเอง ที่เราเรียกทับศัพท์ในภาษาไทยว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ computer เอาละค่ะ ไปต่อนะคะคำด้านล่างเริ่มจากทางซ้ายมือนะคะ desk desk แปลว่า แปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย โต๊ะทำงาน ตอบดังๆเลยค่ะ รูปที่สองเก่งมาก ต่อนะคะ eraser eraser อ่า อันนี้แอบมีใบ้ในรูปภาพแล้ว ใครมองเห็นแล้วบ้างเอ่ย ก็คือรูปที่ รูปที่เจ็ด เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเหลือสองคำแล้วนะคะ เรามาลองดูกันว่าสองคำนี้ school bag กับ blackboard นะคะ ก็คือรูปอะไร เราเหลือเราเหลือรูปภาพรูปไหนเนี่ย รูปที่แปดไปแล้ว รูปที่สี่ไปแล้ว รูปที่สามไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองไปแล้ว เจ็ดไปแล้ว เหลือรูปที่หกกับรูปที่ห้าอ่ะ มาลองเดากันนะคะว่า school bag รูปที่หกหรือรูปที่ห้านะคะ school bag ครูปาบอกแล้ว school แปลว่าโรงเรียน bag แปลว่ากระเป๋า กระเป๋าอะไรที่ใช้กับโรงเรียนก็คือกระเป๋านักเรียนนั่นเอง ตอบเลยค่ะ รูปที่หกอ่ะและคำสุดท้าย blackboard ก็คือรูปที่ห้า แปลว่ากระดานดำนั่นเอง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ Things in the class สิ่งของในห้องเรียนในวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ครูปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้าค่ะ Goodbye, see you again.